สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ป้ามิตรจะทำ ผัดหมี่โคราชสำเร็จรูปนะคะ เราก็จะมี เพิ่มเครื่องไปก็จะมีเต้าหู้ มีไข่ ถั่วงอกต้นหอม เราก็จะเติมเครื่องนิดๆหน่อยๆตามที่เราชอบนะคะ แต่ในซองสำเร็จรูปเขาก็จะให้มาแล้วนะคะ แต่เราก็จะเติมเครื่องเพิ่มเอาเองนะคะ ชอบแบบไหนเราก็เพิ่มเอา ชอบหวานเราก็เติมหวานไป เราไปทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันเล็กน้อย เราจะทอดไข่เจียวก่อน ทอดไข่ให้เหลืองทั้งสองด้านนะคะ เสร็จแล้วตักขึ้นพักไว้ค่ะ ต่อไปทอดเต้าหู้ต่อเลยค่ะ เต้าหู้ทอดพอเหลืองๆก็พอนะคะ เหลืองพอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักขึ้นพักไว้ค่ะ ต่อไปเราทำต่อเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย แล้วก็เอากระเทียมลงไปเจียวให้หอมๆค่ะ กระเทียมหอมแล้วนะคะ เจียวหอมแล้วเราก็จะเอาน้ำปรุงรสที่ให้มาค่ะ ที่มากับหมี่โคราชนะคะ ใส่ลงไป เดี๋ยวเราจะเติมน้ำนะคะ แล้วเราก็จะเอาเต้าหู้ที่เราทอดไว้นะคะ ใส่ลงไปเคี่ยว พอน้ำเดือดเดือด พอน้ำซอสเดือดเดือด เดี๋ยวเราก็จะเอาหมี่โคราชใส่ลงไปค่ะ เราต้องเติมน้ำไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเติมเยอะเดี๋ยวจะแฉะไปนะคะ เราก็ เติมไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เส้นก็จะแข็งๆอยู่นะคะ เราก็จะเติมน้ำเรื่อยๆค่ะ หมี่โคราชผัดแล้วเส้นไม่ขาดเลยนะคะ เราก็จะเติมน้ำตาลกับพริกลงไปนิดหน่อยนะคะ เส้นหมี่เริ่มแห้งแล้วเราก็จะเอาถั่วงอกกับต้นหอมใส่ลงไปค่ะ แล้วก็เอาไข่ที่เราเจียวไว้นะคะ หั่นเป็นเส้นๆใส่ลงไป เสร็จแล้วค่ะ ผัดหมี่โคราช ผัดง่ายๆค่ะ ตักขึ้นเลย ค่ะ ป้ามิตรเขาฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้ามิตรทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดี